ในประวัติศาสตร์ร่วมหมื่นปีของมนุษยชาติ ไม่มีสัตว์ชนิดใดที่มีความผูกพันกับเราได้ลึกซึ้งเท่ากับสุนัข จากหมาป่าที่คอยระแวดระวังภัยรอบกองไฟ สู่สมาชิกสำคัญในครอบครัวในยุคปัจจุบัน การคัดเลือกสายพันธุ์ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงสถานที่และสภาพภูมิอากาศเหมือนแต่ก่อน แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของมนุษย์ในแต่ละยุคสมัย คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปพบกับการสำรวจสายพันธุ์ของสุนัขเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ในโลกยุคปัจจุบัน ผ่านแง่มุมทางชีววิทยา ประวัติศาสตร์ พฤติกรรม และวัฒนธรรมการเลี้ยงดูที่ส่งผลให้แต่ละสายพันธุ์ครองใจคนทั้งโลกและคนไทย เช้าวันธรรมดาในกรุงเทพปี สองพันยี่สิบหก ลิฟต์คอนโดเปิดออก ไม่ใช่เสียงรองเท้าหนัง ไม่ใช่เสียงส้นสูง แต่คือเสียงเล็บเล็ก ๆ กระทบพื้น เฟรนช์บูลด็อกรูปร่างอวบอ้วนตุตะน่ารักในสายจูงยาว เจ้าของกดโทรศัพท์หนึ่งมือ อีกหนึ่งมือถือถุงจัดเก็บอุจจาระสุนัขอย่างคล่องแคล่ว ภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในไทย มันเกิดขึ้นซ้ำๆในโตเกียว โซล นิวยอร์ก ลอนดอน และทุกเมืองใหญ่ทั่วโลก นี่คือจุดตั้งต้นของคำถามสำคัญในโลกสัตว์เลี้ยงยุคใหม่ สุนัขบางสายพันธุ์กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างเมือง และบางสายพันธุ์ค่อยๆ หายไปจากชีวิตประจำวันของมนุษย์ คำตอบหนึ่งอยู่ในตัวเลข และตัวเลขเหล่านั้นถูกบันทึกโดยองค์กรอย่าง ที จี เอ็ม Research และ American Kennel Club ผลสำรวจชี้ตรงกันว่า การเลี้ยงสุนัขในปัจจุบันไม่ใช่แค่มีไว้เฝ้าบ้าน หรือเพื่อนเล่นคลายเหงาอีกแล้ว แต่คือการสร้างสมาชิกครอบครัว การทดแทนความสัมพันธ์บางอย่าง และในหลายกรณีคือการเยียวยาตัวเอง ข้อมูลจาก ที จี เอ็ม Research Pet Care in Thailand in twenty twenty-five ระบุว่า คนไทยในเมืองกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มองสัตว์เลี้ยงเป็น Pet Parent คือสัตว์เลี้ยงที่เป็นสมาชิกครอบครัว ไม่ใช่ทรัพย์สิน เข้ามาแทนที่คำว่า Pet Owner ที่แปลว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงแล้วในปัจจุบัน Pet Parent ไม่ใช่ศัพท์แฟชั่น แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนผ่านเชิงวัฒนธรรมอย่างแท้จริง ข้อมูลสำรวจจาก American Kennel Club หรือ เอ เค ซี คือสมาคมทะเบียนสุนัขที่เก่าแก่ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ และทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทุกปี เอ เค ซี จะรายงานสถิติการจดทะเบียนสุนัขพันธุ์แท้ ซึ่งกลายเป็นเข็มทิศของเทรนด์โลกสุนัข และผลล่าสุดไม่ได้สร้างความประหลาดใจนัก French Bulldog ยังคงครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาและอีกหลายประเทศ French Bulldog คือมหาอำนาจหมาพันธุ์จิ๋วผู้โค่นแชมป์ที่ครองอันดับหนึ่งมานานหลายสิบปีอย่าง Labrador Retriever หากเป็นเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน Labrador อาจจะเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบหก French Bulldog ได้ทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างสง่าผ่าเผย ทำไม French Bulldog ถึงครองโลก ด้วยใบหน้าย่นยับและหูรูปค้างคาวที่เป็นเอกลักษณ์ French Bulldog คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบของคนเมือง แค่พูดว่าพวกมันเป็นสายพันธุ์ที่มักจะได้นอนบนเตียงเดียวกันกับเจ้าของ ก็กินขาดสุนัขสายพันธุ์อื่นแล้ว French Bulldog ไม่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง ไม่เห่าพร่ำเพรื่อ และเป็นมิตรกับคนแปลกหน้าอย่างยิ่ง เสน่ห์ของพวกมันไม่ได้อยู่ที่ความปราดเปรียว แต่อยู่ที่ความตลก พวกมันแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่เฉยๆ ก็ตลกแล้ว French Bulldog มีความสงบ เลี้ยงง่าย แต่ไม่ค่อยเอาใจเจ้าของ เพราะเจ้าของจะพยายามมาเอาใจพวกมันก่อนเสมอ อันดับที่ สอง คือ Labrador Retriever ตำนานของความจงรักภักดี อดีตแชมป์ตลอดกาลที่ยังคงรั้งอันดับต้นๆอยู่ Labrador เป็นสุนัขครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เพราะความฉลาด ฝึกง่าย และนิสัยที่เป็นมิตร เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีที่ Labrador ครองอันดับหนึ่งในสหรัฐและยุโรป แม้ปัจจุบันจะหล่นมาอยู่อันดับ สอง แต่ Labrador Retriever คือสุนัขที่มียอดจดทะเบียนที่สม่ำเสมอและเสถียรที่สุด ทำไม Labrador ถึงยังได้รับความนิยมอยู่จนถึงปัจจุบัน นั่นก็เพราะ Labrador คือสุนัขสารพัดประโยชน์ ตั้งแต่เป็นสุนัขนำทางคนตาบอด สุนัขกู้ภัย ไปจนถึงพี่เลี้ยงเด็กที่อดทนที่สุด จิตใจที่ต้องการเอาใจเจ้าของทำให้ Labrador เป็นสายพันธุ์ที่ฝึกง่ายที่สุด อันดับที่ สาม Golden Retriever ผู้สร้างความอบอุ่นให้ครอบครัวในร่างสีทองสี่ขา Golden Retriever ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสุขในครอบครัว ขนสีทอง เหลืองอร่าม และแววตาที่เต็มไปด้วยความรักทำให้พวกมันเป็นทูตสันถวไมตรีแห่งโลกของสุนัข ทำไม Golden Retriever ถึงยังมีความนิยมอยู่จนถึงปัจจุบัน นั่นก็เพราะความอ่อนโยนที่ไม่มีขีดจำกัด Golden Retriever สามารถเข้ากับสุนัขตัวอื่น แมว หรือแม้แต่สัตว์แปลกหน้าได้ง่าย เสน่ห์ของพวกมันมาจากภาพลักษณ์ที่ปรากฏในสื่อและภาพยนตร์ ซึ่งสร้างภาพจำ Golden Retriever ถึงความอบอุ่นและความสบายใจ ความนิยมในการเลี้ยงสุนัขในแต่ละช่วงเวลานั้นเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย สุนัขบางพันธุ์ที่เคยพบเห็นได้บ่อยในสมัยก่อน ปัจจุบันกลับมีจำนวนลดลง และมีการเลี้ยงเฉพาะในคนบางกลุ่มที่มีใจรักเป็นแฟนพันธุ์แท้เท่านั้น เมื่อลองมองกลับไป ก็จะมีอยู่บางสายพันธุ์ที่ค่อยๆ ลดลงไปจากสังคมสุนัข จากกระแสของภาพยนตร์ดังที่ชื่อว่า หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatian ที่ออกฉายในปีคศ หนึ่งเก้าเก้าหก ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ปลุกกระแสความสนใจในสุนัขพันธุ์ดัลเมเชียน และมีการนำมาเลี้ยงกันอย่างกว้างขวาง จากวันนั้นผ่านมาราว ยี่สิบ ปี สุนัขพันธุ์ดัลเมเชียนได้ล้มหายตายจากไปตามกาลเวลา หลงเหลือแต่ผู้ที่ชื่นชอบบางกลุ่มที่ยังคงเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้กันอยู่ ในอดีต สุนัขพันธุ์ดัลเมเชียนมีหน้าที่อารักขา วิ่งตามรถเทียมม้าในช่วงยุคกลางของยุโรป พวกมันเป็นสุนัขที่มีนิสัยร่าเริง รักสะอาด ตื่นตัว แข็งแรง กระฉับกระเฉง และเฉลียวฉลาด เป็นสุนัขที่มีความทรหดอดทน และวิ่งได้รวดเร็ว จึงเหมาะที่จะเลี้ยงเป็นเพื่อน เฝ้ายาม และคอยอารักขาเจ้านายได้เป็นอย่างดี แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้าง ตรงที่มีโรคทางพันธุกรรมติดตัวมา เช่น โรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะเป็นต้น ถึงอย่างนั้น สุนัขพันธุ์ดัลเมเชียนก็เคยเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งพระองค์ทรงเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้อยู่หลายตัวด้วยกัน ได้แก่ คุณสุดหล่อและคุณหมามุ้ย ส่วนสายพันธุ์สุนัขที่มีคนเลี้ยงมากที่สุดในไทย คือพอมเมอเรเนียน อัญมณีมีชีวิตแห่งคอนโดมิเนียม ในสังคมเมืองที่พื้นที่ใช้สอยจำกัด พอมเมอเรเนียนคือคำตอบที่ลงตัวที่สุด ด้วยรูปลักษณ์ที่เหมือนลูกบอลขนฟู และขนาดตัวที่พกพาสะดวก พอมเมอเรเนียนมีเชื้อสายจากสุนัขลากเลื่อนในแถบอาร์กติก ทำให้มีความกล้าหาญ ตื่นตัว และบางครั้งก็เห่าเก่ง จนเป็นสัญญาณเตือนภัยชั้นดี คนไทยนิยมเลี้ยงน้องปอมกันมาก เพราะสามารถแต่งตัว ใส่เสื้อผ้า หรือพาออกไปคาเฟ่ได้ง่าย นอกจากนี้ใบหน้ายิ้มและดวงตาที่กลมโต ยังเป็นอาวุธลับที่ทำให้เจ้าของยอมเปย์ให้ทุกอย่าง ส่วนสุนัขพันธุ์ไทยของเราก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นตามลำดับ ทั้งสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน และสุนัขพันธุ์บางแก้วที่เลี้ยงง่ายกว่า เพราะเป็นสุนัขพื้นถิ่นของไทยเราอยู่แล้ว ในยุคปัจจุบัน ความนิยมของสายพันธุ์สุนัขสะท้อนวัฒนธรรม ไลฟ์สไตล์ และความต้องการของมนุษย์ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสุนัข คือสิ่งที่เราเรียกมันว่า เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไหน ความรัก ความเข้าใจ และการดูแลที่เหมาะสม คือหัวใจของมิตรภาพที่สวยงาม หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ